กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
ขึ้นหมอชิดมันวันนี้มันไม่ส่งพันความมันตอนแรกมันเลี้ยวผิดมันไปส่งแม่หมอชิดเฉย
คุณหมีจะลดอาการ
มันตอแหลเหรอ
มันมาแต่คุยมันลืม
อะไรอะอะไรของป้าเนี่ย
มันตอแหลเหรอแม่
ฟรีแมนคุณหมีจะลดอาการ
ส่งหมอชิดอุ้ยคนเยอะมากเลยขึ้นหรอกเมื่อเช้านี่ไอ้นี่ไงคนละครึ่งด้วยแม่งต่อยาว
เสียป้ายขาวทะเบียนเลขอะไรคะ คืออะไรอ่ะป้ายขาวคืออะไร
บอ work บอ work บอ work
มีคนโทรมาหาผมหลายคนเลยไอ้เรื่องป้ายขาวป้ายอะไร
ไปขาวไปราชการไง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมด่าแล้วผมด่าเลยนะ
และทีนี้ AI มันให้อาจารย์ลง AI มันทำให้อาจารย์บอกหวยวันที่ 16ถ้าใครอยากรู้ว่าเลขเบอร์เลขป้ายขาวเบอร์อะไรให้กดไปในใต้โพสต์จะเห็นแล้วก็เข้าไปในลิงก์เป็นลิงก์
เหรอ
MMM @MMM แล้วก็4คนกดเข้าไปเจอแต่ไม่เจอ
แม่รู้ได้ไงเป็น AI แม่
AI ก็สร้างมัน AI มัน
เออะไรมันเป็นมิจฉาชีพ
AI เขาจะมีลิงก์ให้เข้า
AI
มันเป็นลิงก์เข้าไปสมัครเว็บบอลเว็บหวย
เว็บ เขาบอกว่า
มันเป็นมิจฉาชีพ
วันนี้16อยากใครอยากได้ป้ายขาวให้เข้าไปดูในโพสเลยแล้วก็จะรู้เข้ากลุ่มในโพสเข้ากลุ่ม
AI ทำไมมันเก่งจังแม่
เพราะ โอ้โห เขาลงบ่อยมากเลยยิ่งใกล้หวยออกอาจารย์ออกเกือบทุกช่องเลย อยากเข้าให้เข้ากลุ่มไป เขาบอกในกลุ่มไปแล้วคนแม่งก็ตามแห่กันไปในกลุ่มไม่เขาบางคนออกมาเมมเลยว่า ในกลุ่มไม่เห็นมีเลขอะไรเลย เดี๋ยวพัดลมเกิดขึ้นแล้ว
อยากทำไปขายขวดเนาะ
ขายแล้วเรียนแม่ไปเอาขวดลงมา ขายหมดแล้วกระดูกกระดาษไม่เหลือแล้ว
โอ้
เอาสปาเกตตี้เหรอคุณนาย
ไม่
5 ทุ่มแล้วยังทุกคนยังไม่นอนเหรอ
ไอ้ยุ้ยมันซื้อหมูซื้อพวกนี้มาพรุ่งนี้จะผัดไว้ให้เด็กกินไง
ขอมาสปาเกตตี้เหรอ
แล้วก็ซื้อซอสมะเขือเทศแล้วก็ซื้อหมูบดมาอยู่ในตู้เย็น
อุ้ยวนาขึ้นกันดีกว่าอุ้ยวนา ขึ้นช่องกันดีกว่าอุ้ยวนา อยากคุยกับอุ้ยวนาน่ะ อุ้ยวนาอยู่ไหนเนาะ
ซื้อมาครึ่งโล นี่นะ หมดแล้วกระดูกกระดาษ
อุ้ยวนาไปแล้วแน่เลย อุ้ยวนาไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวอีกสักประมาณ8 นาทีลงแล้วนะจะไปอาบน้ำแล้วก็ทำความเพียรแล้ว ก่อน นี่พยายามจะไม่ใส่แว่นนะขี้เกียจใช้แว่นแล้วอะ พยายามจะมองฝืนมอง ตัวหนังสือก็เล็กเกิน ไม่ต้องใส่แว่น หรอกค่ะ น่ารักดี มันมองไม่เห็นนะสิครับ7 นาทีปักตะกร้าขายของให้อาจารย์ดีกว่าดูที่จะขายอะไรได้บ้าง ดูที่จะขายอะไรได้บ้างของอาจารย์ อ่ะ ทุกคน ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าหน่อยนะจ๊ะทุกคนอุดหนุนอาจารย์หน่อย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดและพร้อมทานสินค้าอยู่ในตะกร้าเลยนะจ๊ะ อ่ะ อีก5 นาทีช่วยอาจารย์ขายของหน่อยแล้วอ่ะจะได้มีออเดอร์หน่อย วันนี้อาจารย์ไม่ได้ขายของเลยอ่ะ2 วันแล้วนะ ทุกคนไม่ช่วยกันซื้อหรอ โอ้หลับแล้วเนี่ยจะหลับแล้วเนี่ย โอ้ อาจารย์เสียงหายนะ ควรระวังนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณนะครับ คุณ อะไรอ่ะดีที่สุดอะไรอ่ะ ไม่มีคนซื้อแน่นอน ปกติก็ไม่มีคนซื้ออยู่แล้ว โอ๊ยนอนดีกว่าทุกคน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ไม่ขายแล้ว ง่วงนอนแล้ว จะไปอาบน้ำนั่งสมาธิแล้วทุกคนอย่าลืมทำความเพียรนะ แล้วเดี๋ยวว่างเรามาคุยกันใหม่ทุกคน ขอบคุณมากนะ ที่มาส่งขอบคุณนะครับทุกคน อนุโมทนาสาธุด้วยนะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดี บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ